สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่กับผมนะในรายการ Black Gamer นะ และตอนนี้อยู่กับหน้าจอ iPad ของผมนะ มันจะเป็นในลักษณะนี้ สำหรับคำถามที่ถามมากันเยอะมากนะฮะว่า พี่ๆใช้โปรแกรมอะไรในการถ่ายวิดีโอ หน้าจอ iPad iPhone อะไรอย่างนี้ ก็ถามผมใช้โปรแกรมโชว์นะฮะ โปรแกรมนี้นั่นเองเนี่ย โปรแกรมนี้นะฮะเนี่ยโปรแกรมเนี่ยนะฮะ พอเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม นี่ ตรงนี้คือวิดีโอที่ผมอัดเอาไว้นะฮะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ก็สำหรับการโหลดโชว์นะครับผม เราโหลดได้จากนี่ครับผม Emo 4 iOS Store เข้าไปมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม iRec นี่ก็ทำได้ครับผม แต่ว่าถ้าใครโหลด iRec ไม่ได้ครับผมก็มาโหลดโชว์นะครับผมมันจะสบายกว่า อ่ะแล้วผมจะมาสอนวิธีการโหลด Emo 4 iOS Store กันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นครับผมคุณต้องเข้า Safari จากนั้นครับผม นี่ผมก็มีครับ Emo 4 iOS แต่ไม่เป็นไรผมทำใหม่ให้คุณดูนะฮะ เข้า Google ครับผม หรือพิมพ์เลยก็ได้ครับผม แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า Emo 4 iOS เนี่ย โอเค แล้วก็เข้าไปหน้านี้ครับผม จากนั้นให้คุณกด get ครับผม กด get มันก็จะมีขึ้นว่า ติดตั้งหรือไม่ติดตั้งนะฮะ คุณก็กดติดตั้งไป พอติดตั้งเสร็จมันก็จะขึ้นอันนี้ให้นะ พอเรากดครั้งแรก มันจะถามว่าโปรแกรมนี้ หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ถามว่าเชื่อถือได้ไหม คุณก็ตอบพิมพ์กดเข้าไปที่ว่าเชื่อถือได้นะฮะ จากนั้นพอคุณเข้ามาปุ๊บ คุณก็โหลดเนี่ยครับโปรแกรมโชว์นี่ คุณกด install โหลดปุ๊บ มันมี install แล้วก็ loading ครับผม คุณก็จะมาอยู่ที่หน้านี้เลยนะฮะ พอโหลดเสร็จลองเข้า ก็จะมีขึ้นอีกว่าเชื่อถือได้ไหม ก็ตอบเชื่อถือได้นะ ตอนแรกครับผมพอเราเข้ามา มันก็มี start broadcasting กับ start broad recording เอ้ย start recording อะไรนั่นแหละ ประมาณนั้น พอเรากด start recording นะฮะ มันก็จะบางคนมันจะขึ้นว่า no กับไม่ต้องขึ้นมาอีกอะไรประมาณนี้นะฮะ มันเป็นคำเตือนว่า ถ้าอยากจะถ่ายเกมอ่ะ คุณต้องเข้าตั้งค่าไปตั้งค่าระบบของเราก่อน ถึงจะถ่ายเกมได้ เพราะว่าบางคนไม่ตั้งค่าไงแบบผมตอนแรกครับผม พอถ่ายเกมปุ๊บก็จะเป็นในลักษณะหน้าจอดำเดี๋ยวผมจะทำให้ดูวิธีการทำหน้าจอดำนะฮะ ตอนแรกของคนอื่นมันจะเป็นในลักษณะนี้วันหนึ่ง นะพอเราลองเข้าเกมเกมหนึ่งครับผม เข้าไป ลองเข้าไปเล่นดูครับผม มันก็จะขึ้นเป็นหน้าจอดำนะฮะ นี่ บางทีอาจจะได้ยินแต่เสียงครับผม แต่หน้าจอก็ดำเหมือนเดิมนะฮะ เห็นไหมฮะ หน้าจอมันจะเป็นสีดำนะ ปุ๊บ วิธีการแก้ครับผม เราเข้าที่มาที่ตั้งค่า จากนั้นครับผม ให้เข้ากดที่ทั่วไป การช่วยการเข้าถึงนะฮะ เลื่อนลงมาล่างสุดจะมี Assistive Touch นะฮะ กดเปิดครับผม มันจะมี ไออันนี้ขึ้นมานะเย้ อันเนี้ย ไอเล็ก ถ้าไอเล็กเป็นแบบนี้ ไอเล็กถ่ายแล้วหน้าจอดำก็ เป็นในลักษณะเดียวกันครับผม ก็คือเราต้องมีอันนี้ก่อนถึงจะถ่ายเกมได้ นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมถ่ายเกมได้จริงไหม Skip not นั่นแหละ แค่นี้ครับผม ดูกันเลยดีกว่านะฮะ ดูกันให้เห็นกันซึ่งหน้าเลยนะฮะว่าผมทำได้ไหม นี่เห็นไหมฮะ ว่าถ่ายได้จริงแล้วนะฮะ นี่ พิมพ์ออกมาได้แล้วนะฮะ ฮะ เห็นไหม พิมพ์ออกมาได้แล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ ไปคิวมันอะไรประมาณนี้ใช่ เนี่ย สู้กันเลย ใครจะตายก่อน ฮ่าฮ่า เราไม่ตาย อ่ะ เนี้ย ก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับผมว่า เห็นไหมฮะว่า พอเราติดตั้งตัวนี้แล้วเราจะทำให้ถ่ายเกมได้แล้วนะฮะ นี่ก็คือวิธีการแก้ไขนะฮะ สำหรับโปรแกรมโชว์นะฮะ ที่ผมใช้อัดเกม ก็สำหรับใครที่ อยากจะอัด ก็โหลดโปรแกรมนี้มาได้สำหรับ การ อัพลง YouTube อะไรประมาณนี้ก็ ใช้โปรแกรมตัดต่อเป็น iMovie ก็ได้ครับผม อันนี้นะฮะ ตัดต่อมาแล้วก็เป็น Capture ในการ อัพลง YouTube อะไรประมาณนี้ครับผม ก็เอาไปตัดต่อใส่ intro อะไรก็แล้วแต่ความสบายของคุณเลยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วก็เจอกันคลิปใหม่นะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย